ปลายแหลมๆเรียกว่าเข็ม แต่ถ้าหากว่ากลัดกับเสื้อผ้าแล้วก็มีที่เก็บเข็มอย่างนี้ เขาก็เรียกว่าเข็มกลัด มันก็เป็นเข็มซ่อนปลายได้ คือซ่อนไม่ให้อันตราย ปลายเข็มไม่ให้ไปทิ่มกับสิ่งต่างๆ เข็มกลัดนี้เป็นรูปนก เป็นเครื่องประดับ ประเภทสวยงาม ประดับด้วยเพชรซะด้วย แต่ไม่ใช่เพชรแท้หรอก แต่ก็ดูได้ กลัดได้ โชว์ความสวย นก ใครๆก็ชอบแหละ เพราะว่านกนี่มันสวย มีหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่มีทั่วกทม.ขณะนี้ก็คือพวกนกพิราบ บุกตามบ้านเรือนประชาชน มูลของมันเป็นเชื้อโรคอันตราย ให้ระมัดระวัง เพราะว่ามันจะทำให้ถึงกับม้วยมรณาได้ มูลนกพิราบนี่